เมื่อคืนฝนตกหนักมาก2 วัน 3 วันแล้วฝนตก ตกหนักมากเลยทั้งคืนในฟ้าก็ร้องเปี้ยงเปี้ยงขยายคอกไก่ออกมาฝั่งนี้แล้ว ตัวนี้ออกจากคอกได้ มาดูแตงกวา แตงกวาออกลูก ลูกโตแล้วนะเนี่ย มาเก็บแตงกวาหลังฝนตก เมื่อคืนฝนตกเช้านี้เลยมาเก็บแตง โอ้ ดินก็แช่แฉะ เก็บแตงกวา แตงล้านไม่ใช่แตงกวาแตงล้าน ดินมันแฉะมากเลยในสวน วันเดียวไม่ได้เก็บลูกเบ้อเร่อเลย แตงล้านลูกสวยๆ ปลูกแต่พอกินค่ะไม่ได้ปลูกเยอะ ปลูกเยอะแล้วกินไม่ทันก็ต้องเอาไปขายก็ไม่มีคนซื้อ ลูกพองามๆเอาไปตำเอาไปกินกับ ลาบก็อร่อย เกษตรอินทรีย์นะคะฝั่งนั้นเป็นสระ เป็นบ่อเก็บน้ำนะคะนั่นนะบ่อเก็บน้ำเลยไปนู่นก็จะเป็นสวนข้าวโพด ตรงนู้น หญ้ามันขึ้นก็ต้องเอาไก่ ปล่อยไก่ ปล่อยไก่ให้ไก่เนี่ยกำจัดหญ้าไม่ใช่ไม่ต้องใช้เครื่องตัดเลย ไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าเลย ใช้ไก่นี่แหละตัดหญ้า ธรรมชาติตอนเช้าค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเช้า หลังฝนตก ข้าวโพดหักหมดแล้วเหลือแต่ฝั่งนู้นน่ะยังไม่แก่ แก่เต็มที่ก็จะหักปล่อยไว้หลังบ้านข้างบ่อน้ำบ่อเก็บน้ำ เป็นบ่อพักน้ำนะคะ มาเก็บแตงกวาค่ะ ลูกแตง มันโดนฝนฝนมันตกเลยนี่ เฉอะแฉะหมดเลย เนี่ยมันโดนฝน ตอนเช้าๆมันแดด แตงกวามันโดนฝน ดินมันกระเด็น ลูกมันมีแต่ดินทั้งนั้นเลย หอมมันกำลังงามมันได้ฝน ถ้าไม่ได้ฝนก็ เหี่ยว ดินแถวนี้มันแข็ง พอฝนไม่ตกแล้วดินจะแข็ง พริกนี้เก็บเมื่อวานนี้เก็บไป ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเห็ดย่าง เพราะว่าขายเห็ดย่างวันนี้ขายที่ตลาดคนเดินอ่าวประจวบ ขายเห็ดย่าง แล้วก็ทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดกินกับสลัดโรส เพราะว่าพริกอันนี้มันเผ็ดแล้วมันจะหอมมาก หอมกำลังงาม ฝั่งนู้นก็หอมนะนะ หอมขายกำละ10 บาท 2 ขีด10 บาท ถูกมาก ขายให้ร้านค้า บางทีก็ร้านอาหารขาย ปลูกกินแต่ว่าเหลือนั่นขาย ปลูกในพื้นที่ไม่เยอะค่ะแถวเนี้ย สวนแค่6 ไร่ แล้วมีสารพัดอย่างอยู่ในนี้ปลูกทุกอย่าง อยู่นี่ขายตลอดทั้งปีคือไข่ไก่กับกล้วยที่ได้ขายตลอดทั้งปี มะละกอเนี่ยส่วนมากจะไม่ได้ขาย ส่วนมากจะให้ไก่เลี้ยงไก่ แล้วก็ มีคนมาขอถึงจะให้ กล้วยน้ำว้านี่ขายค่ะ ไอ้กล้วยเล็บมือนางนี่ก็ขายค่ะเนี่ย อันนี้ที่ห่อไว้กันกระรอกกล้วยเล็บมือนาง ถ้าไม่ห่อก็ไม่เหลือกระรอกเจาะหมด ต้องห่อไว้ นี่จะเป็นแตงกวาก็จะปลูกไม่เยอะ ปีที่แล้วปลูกเยอะค่ะ ปลูกเยอะแล้วมันเน่า มันกินไม่หมด พอกินไม่หมดเราก็ทิ้ง เสียดาย ปีนี้เลย ลดลงมาปลูกนิดเดียว ปลูกแต่พอกิน ตรงนี้ที่รื้อออกนี่แต่ก่อนเป็นกระเจี๊ยบนะคะเนี่ย กระเจี๊ยบ เป็นป่าอะไรตรงนี้ แล้วปลูกเสร็จลูกมันดกมาก ไม่มีคนกินค่ะ ก็ต้องมาตัดทิ้ง ตัดทิ้งหมดเลยเนี่ย เม็ดมันหล่นนี่มันกำลังจะขึ้นอีกเนี่ย ตัดต้นทิ้ง ยังอุตส่าห์ออกเครือดูสิ กล้วยเล็บมือนาง ตัดต้นมันทิ้งแล้วนะ แล้วมันโผล่ขึ้นมาแล้วกลายเป็นปีกล้วย แล้วก็ กอกออกมาเป็นเครือกล้วย ฟักแฟงนี่ไม่มีปัญญาออกไปค่ะมันหนัก มีแต่ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกหนึ่งหลายโลเรายกไม่ไหว มันหนักมาก ต้องเก็บลูกอ่อนๆไปแกงเนี่ยลูกอ่อนๆอย่างนี้ เนี่ยลูกอ่อนๆอย่างนี้เอาไปแกงกินได้เก็บได้ยกไปได้แต่ลูกใหญ่ไม่ไหวอย่างนั้นก็ลูกใหญ่นะ ใหญ่เกินไป นะอย่างนั้นนะลูกใหญ่เกินไปเอาไปไม่ไหวเนี่ยอย่างเงี้ย ลูกเบ้อเร่อ เอาไปไม่ไหว มีแต่ฟักนะวางอยู่ตรงนั้นมีแต่ฟัก เนี่ย ฟักแฟงมันลูกใหญ่ยกไม่ไหวและไม่มีคนกินด้วย เนี่ยค่ะมีแต่ฟัก ดูลูกนี้สิลูกเบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่มาก อันนี้เป็นข่าเหลืองนะคะเนี่ย ข่าเหลืองข่าใหญ่ข่าใหญ่อะต้มไก่ก็หอมหอมนะเนี่ย ต้องเก็บพอมันเหลืองๆค่ะถ้าให้มันสุกมากแล้วเก็บไปแล้วมันจะเละนี่ต้องเก็บขนาดเนี้ย เนี่ยค่ะต้องเก็บขนาดเนี้ยแล้วไปไว้ให้มันสุกมะละกอฮอลแลนด์ เป็นลูกตั้งแต่อยู่ข้างล่างนะ ข้างล่างจนถึงนู่นเนี่ย จนถึงนู่น ไอ้ลูกนี้ก็เหลืองแล้วเนี่ยตูดเหลืองแล้วเนี่ย สองลูกแต่เอาไปไม่ไหวอะมันหนัก มันลูกใหญ่ เนี่ยลูกเบ้อเร่อเลยไม่มีมือถือด้วย มะละกอฮอลแลนด์ ต้นนี้ก็สุกฮอลแลนด์เหมือนกัน แต่เอาไปไม่ไหว ต้นนี้ก็ฮอลแลนด์นะเนี่ย ฮอลแลนด์ทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยคนจะกินแต่ถ้าเป็นมะละกอพันธุ์อื่นนะคือให้ไก่ เพราะว่าพันธุ์อื่นนะเนื้อมันจะแบบพอมันสุกแล้วมันจะเละ ฮอลแลนด์แล้วลูกมันจะโตใหญ่เนื้อมันจะแน่น และในตลาดส่วนมากเขาเดี๋ยวนี้เขาจะขายฮอลแลนด์